สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ดร.คริสตี้อีกแล้วนะคะ ณ สหรัฐอเมริกาเวลานี้ก็หนาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อ3ชั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ขนาดอยู่ในบ้านก็ต้อง3ชั้นนะคะ ถ้าออกไปนอกบ้าน outside หรือภาษาอังกฤษนี้แปลว่านอกบ้าน ก็ต้องใส่ประมาณ5ชั้นเลยนะคะ5ชั้นเลยนะคะ เห็นจะได้นะคะ และเราก็ไม่ลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทุกทุกวันนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่วันอาทิตย์หรือวันสะบาโตนะคะ และวันสะบาโตก็มี2วันนะคะ เราไม่ต้องถกเถียงหรือมีข้อโต้แย้งต่อกันนะคะว่าวันสะบาโตจะเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา สรรเสริญพระเจ้าเราก็ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งหรือ จะมานั่งถกเถียงกันให้มัน waste time เสียเวลาเปล่าๆนะคะ เราก็สรรเสริญพระเจ้าได้ทุกวันนะคะ แล้วก็พระเจ้าตั้งวันสะบาโต ไว้เพื่อมนุษย์ ไม่ใช่ตั้งมนุษย์ไว้เพื่อวันสะบาโต ดังนั้นเราคริสตชนทุกคนมีหน้าที่ที่จะสรรเสริญพระเจ้า โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าตลอด วันนี้ตลอดเดือนนี้ ตลอดปีนี้และตลอดปีหน้าและตลอดไป และตลอดกาลนิรันดร์ สรรเสริญพระเจ้า ไม่มีวันหยุดเลยนะคะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปและพระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่ออะไร พระเจ้าสร้างมนุษย์เราทุกคนเนี่ย 8,000 ล้านคน เยอะมากเลยนะคะ ทั้งหมดนี้มี 8,000 ล้านคนแล้วนะคะ มากมากเลยนะคะ มนุษย์ในโลกนี้ และพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ เพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้านั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างเรามา เราเป็นสิ่งสร้างของพระเจ้า ดังนั้นเราก็ต้อง สรรเสริญพระเจ้า และ ในวันอาทิตย์นี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันสะบาโต วันสะบาโตก็มีไว้สำหรับให้เราไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ใกล้บ้านของเราและเราก็ไปร่วม พิธีนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าพร้อมเพรียงกัน ไม่ใช่แค่วันเสาร์ไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ วันที่เราสะดวกในเทศกาลของคริสตชนก็ได้ทุกเมื่อนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น เราจะไม่มานั่งถกเถียงกันว่าวันไหนเป็นวันสะบาโต เพราะว่า พระเจ้าสอนเราไม่ให้เรามานั่งทุ่มเถียงจับผิดกันและกัน จะเป็นวันเสาร์หรือเป็นวันอาทิตย์ เราก็ต้อง นมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนั่นเองนะคะและพระเจ้าทรงสอนเราเกี่ยวกับ วันสะบาโตว่าให้เราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลงสดุดีเทิดพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยหัวใจของเรา เราจะต้องรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดหัวใจของเราและเราก็นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะและพระเจ้าก็ได้สอนเรานะคะใน พระวจนะ ของพระเจ้าตามในพระคัมภีร์ไบเบิลที่พระเจ้า ทรงรักมนุษย์มากๆที่สอนสั่ง เราด้วยความรักอากาเป้เป็นความรักที่ไร้ซึ่งเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นและก็ไร้ซึ่งข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นขอให้เราเนี่ยรักกัน ด้วย หัวใจ ด้วยการกระทำไม่ใช่แค่เพียงแค่เป็นคำพูดหรือลมปากเท่านั้นเพราะคำพูด คำว่ารัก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  มันก็เป็นเพียงแค่ลมปาก และมันก็จะ disappear ภาษาอังกฤษแปลว่าหายไปเลยนะคะอันตรธานหายไปเลยนะคะลมปากของมนุษย์เพราะฉะนั้นการกระทำของเรา เป็นเครื่องบ่งชี้ชัดการแสดงออก ในความรักอากาเป้ของพระเจ้า เรารักกันจริงหรือไม่หรือเรารักกันแค่เพียงคำพูด ถ้าเรารักกันจริงเราต้องแสดงออกกันด้วยการกระทำไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด love กดคอมเมนต์ทักทายกันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันและหรือมี good relationship ต่อกันหรือมี มติสัมพันธ์ต่อกันหรือมีความห่วงใยต่อกันคิดถึงกันดูแลกันให้กำลังใจกัน ส่งเสริมกันเสริมสร้างกันสนับสนุนกัน เราต้องมีหน้าที่ที่จะ เสริมสร้างกัน ให้กำลังใจกันหนุนใจกันส่งเสริมกัน และ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา เมื่อ เรา มีความรัก ต่อกัน และไม่ใช่เป็นความรักจอมปลอม ความรักจอมปลอม หรือความรักที่เสแสร้งมันก็มาจากมารซาตาน เพราะมารซาตานวิญญาณชั่วทุกชนิด มันเป็นพ่อของการมุสานั่นเองนะคะ เราจะไม่มีการเสแสร้งพิเชน ต่อกัน เราต้องมีความจริงใจต่อกัน เราอยากได้ความจริงใจจากใคร เราก็ต้องให้ความจริงใจออกไปก่อนนะคะ ให้ออกไปนะคะ ให้ความจริงใจของเราเนี่ย ออกไป ส่งออกไปให้มากที่สุด ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ ยิ่งหวงแหนก็ยิ่งขัดสน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อาจารย์ดร.คริสตี้ก็อยากจะมาแบ่งปันข้อพระวจนะ ของพระเจ้า ตามในพระคัมภีร์ไบเบิลให้พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทั่วโลกหรือคริสตชนทั่วโลกเนี่ย ได้ยินได้ฟัง เพราะพระเจ้าบอกว่าความเชื่อของมนุษย์เราเนี่ยจะต้องเกิดจากการได้ยิน ได้ยินที่หูของเราได้ฟัง และก็เข้าใจนะคะเราก็ทำตามนะคะ พระวจนะของพระเจ้าทำตามคำสั่งสอนของพระเจ้าและเราก็จะเป็นผู้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันนั่นเองนะคะเราจะ ไม่ละทิ้งงานของพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ สอนเราในพระวจนะคำพระคัมภีร์ของพระเจ้าว่าบุคคลใดที่จับคันไถ เหมือนเราไปไถนานะคะชาวนาเนี่ยคงจะทราบดีว่าถ้าจับคันไถ แล้วจะไม่หันหลังกลับ เหมือนกับเรา ที่จะต้องรับใช้พระเจ้าเราจะไม่หันหลังกลับเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเปรียบเทียบ ผู้รับใช้ จะเหมือนชาวนาที่กำลังไถนาเราต้องไถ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 ไปเรื่อยๆให้เสร็จสิ้นหน้าที่ของเรา mission ของเรา possible ต้องเป็นไปได้ด้วยการทรงนำของพระคริสต์เราจะไม่หันหลังกลับในงานรับใช้ของพระเจ้าเราจะต้องไปข้างหน้า อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะที่เราจะต้องมีหน้าที่ที่จะรับใช้พระเจ้านมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า และก็ต้องรับใช้ด้วยหัวใจของเราด้วยไม่ใช่รับใช้แบบ วันนี้รับใช้อีก3 เดือนหายไปแล้ว หายต่อมเข้ากีบเมฆไปเลยอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการรับใช้พระเจ้า ที่เป็นความนิรันดร์นะคะเราจะต้องรับใช้พระเจ้าของเราอย่างสุดจิตสุดใจสุดหัวใจของเราและเราจะต้องสรรเสริญพระเจ้าทุกวันไม่เพียงแต่วันอาทิตย์หรือวันเสาร์หรือวันสะบาโตเท่านั้นเพราะว่า การสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าได้บอกกับเราไว้ในพระคัมภีร์ว่าการสรรเสริญพระเจ้าเนี่ย พระองค์โปรดปรานมากๆ ผู้ใดที่นำเครื่องบูชาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า หรือการสรรเสริญพระเจ้าด้วยเครื่องบูชาแห่งการสรรเสริญ พระเจ้าจะทรงรักผู้นั้นมาก และทรงสถิตอยู่กับผู้นั้นตลอดกาลนิรันดร์เช่นเดียวกันนะคะ เรารักพระเจ้ามากมายเพียงใด พระเจ้าก็รักเรามากมายเพียงนั้น สุดท้ายนี้อาจารย์ดร.คริสตีขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน เสริมกำลังทุกท่านตลอดไปนะคะ Love you จุ๊บจุ๊บ
Hello.